เลขทะเบียนรถธรรมดา ไม่จ้า นี่มันทะเบียนแห่งโชคชะตาต่างหาก <laughs> ล้อเล่นค่ะทุกคนเพื่อนๆคิดว่าทะเบียนรถเนี่ยบอกอะไรเราได้บ้างใน Resident Playbook นี่คือเลขทะเบียนที่แบบซุกความฟินไว้แบบเต็มพิกัดทุกคนคือในซีรีส์เนี่ยกล้องเขาก็จะจับแบบชัดแจ๋วคือเอาจริงก็รู้แหละว่าแบบมีสปอนเนาะแต่ว่าก็บอกเลยว่ามันคือเป็นความแบบเป็น feel ฟินอะทุกคนมันเป็นความละเอียดของคนเขียนบท ผู้กำกับหรืออะไรใด ๆ ก็ตามแต่แล้วก็รู้สึกว่าแบบ feel good มากๆ คือเหมือนไม่ได้ใช่แค่ขับรถอะแต่ว่าขับใจไปพร้อมกันด้วย อ่ะดึงตัวเองกลับมาได้แล้วนะทุกคน ขอพูดถึงรถนิดนึงนะ Resident Playbook เนี่ยอาจจะเล่าเรื่องหมอเป็นซีรีส์ใน Netflix นะคะ แต่ว่าใครจะไปคิดว่าแบบอยู่ๆรถวอลโว่คันหนึ่งอ่ะจะกลายเป็นพระรองในเรื่องได้ รถที่โดวอนหรือว่าพระเอกของเรื่องเนี่ยใช้ขับในซีนส่งอียองในตอนเช้าก็คือ Volvo เอ็กซ์ ซี สี่สิบ นะคะ สีฟ้า คิดว่าน่าจะเป็นสี Bursting Blue Premium Metallic นะ สีเดียวกับความละมุนในใจเราเลยนี่เวอร์จริง อ่ะมากลับมา หลายคนอาจจะสงสัยว่าแบบเอ๊ะทำไมถึงจะต้อง Volvo อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เรามาถอดรหัสกันตามความเข้าใจเนาะทุกคน แล้วก็ตีความแล้วก็คิดว่าเพราะว่า Volvo อ่ะมันเป็นแบรนด์ที่แบบเน้นความปลอดภัย ความอบอุ่น แล้วก็การปกป้อง protect ต่างๆอะไรเงี้ย พูดง่ายๆก็คือเหมือนเป็นนิยามของพระเอกเลยอะคือแบบมันไม่ใช่รถซิ่งละขับนิ่งๆอะไรเงี้ย แต่ว่าไม่พูดเยอะแต่ว่าดูแลดีไม่หวือหวา แต่ว่าทุกอย่างที่คิดมาแล้วก็คือแบบทำเพื่อนางเอกอะไร ทะเบียนนะคะก็คือ ห้าเก้า มู สองสี่สี่ห้า ตัวเลขเหล่านี้ก็คือแบบมันเป็นทะเบียนรถนะทุกคน เรามาเริ่มต้นจากเลขหน้าก่อนเลยก็คือเลข ห้า ในเกาหลีเนี่ยเขาจะอ่านออกเสียงว่าโอ แล้วก็เลขเก้าเนี่ยในภาษาเกาหลีเขาจะออกเสียงว่ากู รวมกันได้ว่าโอกูก็คือมันคือชื่อต้นของทั้งคู่อะกูโดวอนกับโออียอง คือแบบอ้อมๆแต่มันน่ารักอะทุกคน ถัดมาก็คือตัวมูนะคะ ที่แปลว่าไม่มี แต่ว่าใน feel เกาหลีอะมันก็เป็น feel เหมือนแบบความรักที่ไม่ต้องพูดไงอะไรอย่างงี้เออ ในซีรีส์พระเอกของเรานะคะ คุณหมอโดวอนนะก็คือคนนิ่งๆ แต่ว่าใจคือแบบคูลาวามากทุกคนคือแบบต่อด้วยคนรับโบราณที่บอกว่าโบราณนะก็คือมันเป็นคำพูดแบบคนโบราณก็คือ สองสี่สี่ห้า เนี่ยมันจะอ่านว่าอีซาซาโอ ซึ่งแปลว่าข้ารักเจ้า แบบโบราณก็คือโรแมนติกแบบย้อนยุคอะทุกคน สรุปแบบคนดูแบบอวยสุดตัวเลยนะคะ ก็รถไฟฟ้ามันก็จะเหมือนบอกว่าแบบขับเคลื่อนด้วยพลังงานสะอาด feel good อะไรอย่างเงี้ยส่วนพระเอกก็จะขับเคลื่อนด้วยแบบพลังเงียบสุขุมอบอุ่นพ่อไมโครเวฟเออแล้วก็ทะเบียนรถก็จะขับเคลื่อนด้วยความรักอะไรเงี้ยเป็นแบบเรื่องที่แบบเอออบอุ่นใจจังเลย เอาอย่างนี้ใครที่ยังไม่ได้ดูไปเปิด Resident Playbook ส่วนใครที่ดูแล้วมาเมาส์กันในคอมเมนต์นี้ค่ะ ว่าแบบเอ้ยยังไงคิดตรงกันหรือเปล่า หรือว่าแบบมีเรื่องราวอะไรมากกว่านี้คอมเมนต์มาเลยค่ะทุกคน